ขอพระเจ้าเปิดตาของคนไทย เพื่อคนไทยจะได้กลับจากความมืด มาถึงความสว่าง และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้า เพื่อท่านจะได้รับการยกโทษ ความผิดบาป ของท่าน และให้ได้รับ มรดกด้วยกัน กับคนทั้งหลาย ซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ อาเมน การเทศนาจากพระคำของพระเจ้า พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์ เหนือบนพระทั้งปวง และพระนามของพระเยซูคริสต์สักการะและบริสุทธิ์ และไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ พระเยซูเสด็จจากสวรรค์ เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ เป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์ และพระเยซูทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลย เสียงของพระเจ้าออกไปทั่วโลก และลงว่าจงกลับใจเสียใหม่ พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้ว พระองค์เป็นประตูสวรรค์ เป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลก เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ในนามอื่น ความโลด ความรอดไม่มีเลยครับ แต่ด้วยพระนามของพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดได้ พระเยซูลงจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีจริงนรกมีจริง พระเจ้ากำหนดเวลาที่จะพิพากษาโลกนี้โดยพระเยซูคริสต์ โดยพระเยซูคริสต์ พระเจ้ามอบสรรพสิ่งทุกสิ่ง ทั้งผู้ปวงการพิพากษาทั้งสิ้นไว้ ในฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้ามีจริง และพระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคน ที่จะลงอกพระนามของพระเยซูคริสต์ จะรอดได้ ท่าน จะได้รอดพ้นจากความบาปและความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตาย เด็กของพระท่านของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ มีพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ต้องกลัวผู้ใด เพราะพระเยซู เป็นพระเจ้า เพราะความรักของพระองค์ เราก็ไปสวรรค์ได้ เพราะพระองค์เสด็จมาจากสวรรค์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และวันที่สามฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ ทางไปสวรรค์คับแคบ ผู้ที่หาพบก็มีน้อย ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นกษัตริย์สวรรค์ พระมหากษัตริย์สวรรค์ ที่เสด็จจากสวรรค์ ได้บุญไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตาย ในพระเยซูฟื้นก็มี บายมีกับ ลับมีตื่นเป็นทางไปสวรรค์ พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคน ที่จะลงอกพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้ ท่าน จะรอดได้ รอดพ้นจากความบาปและความตาย พระองค์เป็นประตูสวรรค์ ทางไปสวรรค์คับแคบ ผู้ที่หาพบก็มีน้อย แต่ทางไปนรกกว้างขวางและคนเป็นอันมากไปทางนั้น นี่เป็นทางไปสวรรค์ เป็นข่าวประเสริฐ เป็นพระกิตติคุณสมบูรณ์ของพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นกเว้นมาทางเรา โดยพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดพ้นจากความบาปและความตาย ในผู้อื่น ไม่มีการยกโทษความผิดบาป ในนามอื่น ไม่มีการให้อภัยความผิดบาป ในพระนามที่พระเจ้าให้มนุษย์ คือพระนามของพระเยซูคริสต์ ที่พระเจ้ายกสูงกว่าพระ ทั้งปวง พระเจ้ายกชื่อ พระนามของพระเยซูคริสต์ เหนือบนพระทั้งปวง นี่เป็นหนทางไปสวรรค์ พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ว่า ท่านไม่รู้ว่าคนธรรม จะไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดก อย่าหลงเลยคนล่วงประเวณี คนถือรูปเคารพ คนผิดผัวเมียเขา คน ที่ผู้ชายที่นิสัยเหมือนผู้หญิง หรือคนที่รักร่วมเพศ คนขโมยคนโลภคนขี้เมาคนปากร้ายคนฉ้อโกงจะไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดก ทุกคนทำบาป และมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ใครต้องการขึ้นสวรรค์ต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์ สวรรค์มีเจ้าของ ถ้าท่านจะขึ้นสวรรค์ ท่าน จะต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์ Hello, sir.